วันนี้เรามาดูการแกะฝาหลังของมือถือ Xiaomi Redmi Note เก้า กันนะครับ ตัวนี้ดูเผินๆเหมือนกับกระจกนะ แต่ตัวนี้ที่จริงไม่ใช่กระจกนะครับ หลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นกระจกอ่ะมาดูวิธีการแกะฝาหลังกันนะครับ ตัวนี้เราสามารถทำการเลาะฝาหลังได้เลยนะครับ อ่า ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นกระจกเนี่ย เอาถาดซิมออกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ใช้เล็บจิกเข้าบริเวณข้างช่องถาดซิมเลย เสร็จเรียบร้อยเลาะเลยครับทีนี้ เราสามารถเลาะได้เลย ตัวนี้เป็นฝาหลังพลาสติกนะครับ เนี่ยแต่ว่าการออกแบบถือว่าออกแบบได้ได้ดีนะ เพราะว่าดูเผินๆเนี่ยเหมือนกับกระจกเลย โอเคครับ เราก็เลาะไปเรื่อยๆ สิ่งที่ต้องระวังคือสแกนลายนิ้วมือนะครับ เราต้องเอานิ้วดันไว้นะ ไม่งั้นสายแพรอาจจะขาดได้นะครับเนี่ยเราต้องดันให้ตัวสแกนลายนิ้วมือ ยุบเข้าไปข้างในนะครับ ให้มันหลุดออกจากฝาครอบหลังอะ่ะ เพราะว่าสายสแกนลายนิ้วมือมันสั้นนะครับ มันจะไม่สามารถยกแล้วก็วางออกด้านข้างได้นะ ค่อยๆยกขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่าสายสแกนลายนิ้วมือสั้นนะ อ่า เราต้องดันให้หลุดออกนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่เอาดันให้ตัวสแกนลายนิ้วมือหลุดออกเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวสายขาดเลย ดังนั้นท่านไหนที่ยังไม่เคยถอดนะครับ ก็ดูเป็นแนวทาง โอเคนะครับ ออกมาเรียบร้อยนะ โอเค ก็ดูเป็นแนวทางครับ ทีนี้หลังจากเราเอาฝาหลังออกเสร็จเราจะทำอะไรก็จัดการได้เลยทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแบตซ่อมอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นฝาหลังแบบพลาสติก โอเคครับ ก็เอามาให้ดูกันเป็นแนวทาง เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ